วันนี้พ่อบ้านลงมือทำสลัดให้เรากินนะคะอะโวคาโดสวยมาก มีมัสมั่นแกงเผ็ด แต่ว่าไว้กินพรุ่งนี้ อะโวคาโดมาซาเรลล่านะคะ เลิกงานมาก็มาทำให้กินนะจ๊ะ ซับให้มันแห้ง คือล้างแล้วนางก็มาเช็ดให้มันแห้ง พ่อครัวหัวเห็ด สีสวยมาก ดูกินงี้ยิ่งอ้วนเลย
น้ำมัน olive ไม่ได้ not one.
<laughs> อ้วนก็จะได้กิน คือกลัวโลกมากอะโอ้ยอะไร กินได้เหรอ
ไม่กินเลยนะ
แกอะไร กินตุ๊สวิตเหรอ ไม่ติดคอนะ ไม่ได้ใส่กับหมูนี่ กับพิซซ่า เสร็จแล้ว ใส่มะนาว เจาะเจาะเจาะ